คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ช่วยหน่อยครับ รับมุกหมอที Want to be on your mind บทที่ 3 โมกจะจนไหมวะ ช่วงเช้าแห่งวันอันวุ่นวายมาถึงอีกแล้ว ผมโดนบังคับ ไม่สิ เรียกว่าขอร้องแบบไม่สามารถปฏิเสธได้ให้มาช่วยสอนแอนอีกครั้ง จะว่าอีกครั้งก็ไม่ได้ด้วย เพราะในคราวนี้ อาจารย์หมอผู้ไม่รู้จะทดแทนบุญคุณหมดหรือไม่ ก็ต้องไปสัมมนาที่ต่างประเทศถึง1 สัปดาห์ ใช่1 สัปดาห์มี7 วัน 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพู นี่พวกคุณจะไม่ห้ามผมหน่อยเหรอ ผมจะร้องเป็นเพลงแล้ว เอ้า เริ่ม One week have 7 days Sunday and Monday Tuesday 7 day Thursday Friday Saturday บัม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  <laughs> ส่วนวันนี้ของผมอะเหรอ Sad day sad มาก จะนอนวุ้ยหรือจะร้องเพลงแก้เบื่ออีกเพลงดี แต่ว่าพอเถอะเนอะไม่ต้องร้องแล้ว เดี๋ยวหมาที่กำลังจะเยี่ยวใส่ล้อ เยี่ยวหดตดหายกันพอดี แต่เมื่อกี้มันหอนรับเลยนะเว้ย ตอนที่ผมร้องเพลงจบอะเชื่อดิว่ามันต้องชอบ ใช่ปะนาย เราร้องเพลงเพราะใช่ปะ เอออยากจะบอกหมด กลับมาเข้าเรื่องที่จะต้องมาสอนแทนกันเถอะ นี่ฉันต้องมาสอนแทนถึง3 วันเลยนะ ส่วนอีก4 วันน่ะเหรอ เป็นพี่หมอที่หน้าตาหล่อน้อยกว่าผมนิดหน่อยจะมาสอนแทน พี่หมอ พี่หมอวุ้ย โอ้ย จะเรียกทำไมวะ โอ้ยดุร้ายจังวันเนี้ยดุร้ายที่เขาใช้กับคนด้วยเหรอ มองหน้าคนที่เดินเข้ามาหากัน นายคิระเพื่อนของคุณแซดฟิลลิ่งนั่นเอง ไม่ใช่ใครอื่น วันนี้ผมมาถึงเช้าปรากฏว่าจะต้องเดินหอบแดก เนี่ยแค่คิดก็หอบเลย เหมือนเมื่อคราวที่แล้วเลยทำให้ได้เจอกับอาจารย์ท่านอื่น และนักศึกษาที่ทยอยกันมาเรียน รวมถึงนายแฮปปี้ฟิลลิ่งที่ยื่นมือมาช่วยผมถือหนังสือนี่ด้วย พี่หมอมาเช้าจังครับ นอนไม่หลับเลยมาเช้า ตอบกลับพร้อมพยักหน้าให้คนเด็กกว่าที่พูดขึ้นมา ที่บอกว่านอนไม่หลับก็ไม่ใช่แบบนั้น100%หรอก คือจริงๆแล้ว ฉันยังไม่ได้นอนเลยมากกว่า ออกจากโรงพยาบาลตอนตี 2กลับถึงห้องว่าจะนอนก็ดันตาค้าง เพราะดื่มกาแฟก่อนเข้าห้องผ่าตัดตอน5 ทุ่ม ตอนนั้นกลัวหลับในขณะที่กำลังผ่าไส้ติ่ง แล้วพลั้งมือไปลากลำไส้ใหญ่ออกมาแทน ก็เลยตาค้างนั่งดูการ์ตูนชินจังสมใจอยากยันสว่าง กินข้าวมายังอ่ะพี่ไปด้วยกันไหม ที่ชัวร์นี่จะเลี้ยงเหรอหรือจะให้ผมเลี้ยงคุณหรือเปล่า อุ้ยโหยผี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  ขนเว้ย <laughs> แกล้งครับ แกล้งหยอกครับหยอก คนตรงหน้าหัวเราะร่วมด้วยใบหน้าฮาเลนผมว่าเด็กคิระเนี่ยมันโคตรจะเหมือนผมตอนวัยรุ่นเลย ไม่ได้หมายถึงนิสัยนะ หมายถึงความหล่อหยอกเก่งนะเราอ่ะ กับผมอารมณ์ไม่เหมือนนมชมพูนะครับ ไรวะ เย็นไง โอ้ยปวดหัว ปวดหัวให้คิดถึงหมอ แต่ถ้าเธอท้อให้คิดถึงเรา พอเถอะไปแดกข้าวกันปะ คนพูดทำสีหน้าสุดละเอือมละอา ยกมือขึ้นนวดขมับก่อนจะส่งแขนยาวพาดมาบนไหล่ผม สงสัยว่าเด็กมันคงจะลืมตัว นี่ผมแก่กว่าคุณเกือบ10 ปีเลยนะครับ ลืมใช่ไหมฮะ แต่ก็เข้าใจแหละว่าเรามันคนหน้าอ่อน แต่จะยอมเด็กมันได้ยังไง เดี๋ยวมันเหลิง นี่ผมเพื่อนเล่นคุณเหรอ แกล้งถามออกไปด้วยใบหน้านิ่งๆ ใช้เสียงเรียบและขมวดคิ้วมองหน้าเด็กที่ยืนโอบไหล่กันอยู่ มาชงมาชวนแดกข้าว เออขอไปสิครัชรออะไรอะแดกข้าวไว้เพื่อน งะพี่หมอแม่ง เฮ้ยแม่งเลยเหรอวะเดี๋ยวปักกะโหลกเลยเฮ้ย พูดว่าเดี๋ยวแต่จริง ๆ แล้วโบกหัวไอ้เด็กลามปามไปเรียบร้อยแล้ว คนโดนตบหัวก็ทำแค่ยิ้มกวนตีนมาให้แต่ก่อนที่จะได้ออกเดินก็มีเสียงบางคนพูดขึ้นมาก่อน ปัญญาอ่อน ขวับเฮ้ยคุณมาด้วยเหรอเฮ้ยมันมาดิมันมาพร้อมผมเนี่ย หันกลับไปมองคนที่อยู่ข้างหลังกันตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือหน้านิ่งมาก เมื่อกี้เล่นมุกไปตั้งเยอะ แอบหัวเราะเราบ้างปะอะเฮอจะให้เรารู้นะว่าแอบมองเราอยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย เฮ้อเหรอวะ ไปสักที ทำเสียงรำคาญด้วยอะนะ คนอะไรก็ไม่รู้โคตรจะเย็นชาเลย เออไปไปไปเถอะพี่ปะเดี๋ยวมันก็โมโหหรอก โมโหแล้วขึ้นราคาใช่ปะ เลิกคิ้วถามอย่ากวนๆแต่คนที่โดนผมแซวก็ยังทำหน้านิ่งเฉยเหมือนเดิม ตากลมสวยคู่นั้นไม่บ่งบอกอะไรให้ใจได้ว่าไหวเลย เบื่ออะเจอคนแบบเนี้ย เล่นด้วยแล้วก็ไม่สนุก ไปเล่นกับหมาต่อดีกว่าฮ่องฮ่อง เฮ้ยพูดแบบนี้รู้เลยว่าเคยโดนอ่ะ ใช่จ้า เกือบ500ขนาดไม่ส่งถึงหอคุณพ่อเอเย่นใหญ่ก็ยังไม่ลดราคาให้150เฮ้ยไอสัตว์แก๊สนี่คีระไงครับ170ไปเร็วพี่หมอวิ่ง เดี๋ยวผมหมดตัว <laughs> หัวเราะเสียงดังลั่นยังไม่อายสายตาใคร อยากจะลงไปนอนขำกลิ้งบนพื้นเลยเถอะ คนอะไรวะ คิดทุกอย่างเป็นเงินไปหมด แม้กระทั่งเวลาและระยะทางงกมากอะสงสัยจะเก็บเงินไว้สร้างโลกมืดด้วยนะ ดูจากสภาพแล้ว พวกเราพากันมานั่งกินข้าวในโรงอาหารใต้ตึกคณะแพทย์ นายแก๊สแซดฟิลลิ่งเดินออกไปซื้อข้าวก่อนเป็นคนแรก ส่วนคิระยืนคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ เหมือนจะมีปัญหากันด้วยหน้าเครียดสุดๆ และถ้าจะให้ผมเดาก็คงเป็นเรื่องเวลา เรียนหมอกับเรียนคณะอื่น เวลาต่างกันมาก ถ้าแฟนไม่เข้าใจยังไงก็ไปไม่รอด คิดแล้วก็เศร้า เธอไปกับเขาที่เป็นเด็กวิศวะ แง่อยากจะร้องไห้น้ำตาซึมเร็ว พี่หมอไปซื้อข้าวกันไอ้แก๊สมาแล้ว เออเออเอออืมอืม ตกใจหมดเลยคนกำลังดราม่า เรียกทีน้ำตาหดกลับเข้าต่อมเก่าไปเลย ก่อนจะทำตาค้างให้ลมพัดเข้าตาตั้งนาน ไอเด็กพวกนี้ชอบขัดตลอดอ่ะ อุ้ยข้าวหน้าเป็ด คุณกินร้านไหนอ่ะ น่ากินจัง อืม คุณแก๊สบอกผมหน่อย สะดิดสะดิ้งใส่คนเงียบนิ่งไม่ยอมตอบกลับ อยากจะเอื้อมมือไปวางบนไหล่แล้วเขย่าเหมือนที่ชอบทำเวลาออดอ้อนน้องชายสุดที่รัก แต่ใจก็ยังไม่กล้าพอ กลัวพ่อ sad feeling จะหันมาแยกเขี้ยวใส่ ยุ่งจัง เอาไป เอ้ยคุณ เดี๋ยวผมจะไปซื้อใหม่เอง แค่บอกร้านมา แต่แล้วก็ต้องตกใจ เมื่ออยู่ๆเจ้าตัวก็ลุกขึ้นพร้อมเลื่อนจานข้าวมาให้ผมตรงหน้า อะไรนี่ เป็นอะไรไปอ่ะ60จ่ายเลยจ้า งึงงึงงึทำหน้างึเหมือนน้องสะใภ้ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักคิคุอาโนเนะเวลามึนงง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ผมทำมันจะน่ารักบ้างไหม แค่รู้ว่าตอนนี้กำลังงึมาก อะไรเนาะคนเราคิดเงินอีกแล้วอ่ะ แค่ข้าวหน้าเป็ดจานเดียว เลี้ยงเพื่อนร่วมโลกบ้างไม่ได้เหรอ สงสัยได้สร้างโลกจริงๆแน่ นี่นายมาเรียนหรือมาทำธุรกิจกันฮะ เออจ่ายเถอะพี่ เดี๋ยวราคาขึ้นนะ 7เฮ้ยนี่ครับ60อย่าเพิ่งขึ้นใจนะใจเย็นๆ พูดมาก เอ้า กินเลยพี่เดี๋ยวผมมา ไปมึง แล้วทั้งสองคนก็เดินจากไป ทิ้งไว้เพียงจานข้าวของนายแก๊สที่ขายต่อผมด้วยราคา60 บาท ไม่รู้ว่านี่เป็นราคาทุนหรือบวกกำไรเข้าไปแล้ว แต่คงจะบวกแล้วแน่ๆ ไม่น่ารอดคนหน้าแดงแบบนั้น ที่ว่าหน้าแดงนี่ไม่ใช่โมโหหรือเขินอาย แต่เป็นหน้าเลือด คิดแล้วเจ็บปอด อยู่ด้วยกันนานๆจะหมดตัวไหมได้เราเนี่ย เงินเดือนทั้งเดือนต้องผ่อนคอนโด ผ่อนรถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ พร้อมทั้งบัตรเครดิต ตีลิติดติดติดตีลิติดติดติดเงื้อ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  เพลินเหมือนกันแฮะเพลงเนี้ย พี่หมอ ยืนคุยกับใครอ่ะ เออมาไว้ไอ้เนอร์นี่เมื่อกี้ลองร้องเพลงตามโฆษณาแล้วดีอ่ะ เพลงอะไรพี่ อยากฟังปะ ถามออกไปอย่างอารมณ์ดี อยากจะนำเสนอมากบอกไว้ตรงนี้เลย ตีดิลิตติดติดนี่มันได้ feeling จริงๆนะครับเนี่ย เชื่อเถอะ ถ้าร้องให้ใครฟังต้องชอบแน่ๆ ออกซิงเกิลใหม่ดีไหมนะเพื่อจะมียอดติดตามสัก3 คน อย่างแม่พ่อตัวเล็ก แต่ไอ้ต้นไม้น้องดำมันคงไม่กดติดตามผมแน่ๆ เชื่อพี่หมอต้นโมกเถอะ ไอ้น้องดำมันขี้ฉา ไม่อะเอาไอ้นี่ล้อเล่นพี่ร้องดีรอฟัง20โอ้ยนี่มันโรคเรื้อนแล้วไม่ใช่โรคติดต่อ ไม่ฟังไม่ฟังแล้วจ้าแดกข้าวเถอะครับอาจารย์ ฟังแล้วเหมือนเคารพกันมากเลยแล้วอาจารย์ด้วยโอ้ยปลื้มใจ เฮ้ยขวับหันมองคนที่เพิ่งเดินกลับมาจากซื้อข้าวหน้าเป็ดอีกจาน เสียงถอนหายใจเร่งบ่งบอกได้เลยว่า เขากำลังลำไยผมกับเพื่อนตัวเองอยู่แน่ๆ แต่คนอย่างผมหาได้แคร์ไม่ อุ้ยตัวเองกินเหมือนเขาเลยโอ้ยเขินจัง ปัญญาอ่อน อ๋อโอ้ยปวดร้าว อีกแล้วครับ โดนด่าปัญญาอ่อน2 รอบแล้ววันนี้ โดนจนอยากจะกลับไปสแกนหัวตัวเองที่โรงพยาบาลแล้วนะเฟ้ย เธอว่าฉันบ่อยๆ ฉันจะคิดว่าตัวเองปัญญาอ่อนจริงๆแล้วนะนายแก๊ส sad feeling เชอะไม่คุยด้วยแล้ว คีลาคีลา ก่อนคนที่นั่งข้างๆกันไม่อยากจะคุยด้วย เลยต้องป้องปากเรียกชื่อคนที่นั่งฝั่งตรงข้ามเบาๆ ไม่อยากให้คนหน้านิ่งได้ยิน เราต้องดึงอีกคนเข้าทีมตัวเองก่อน เดี๋ยวโดนคนป่าร้ายลากคีราไปเข้าพวก ฉันต้องหัวเดียวกระเทียมหลีบ แต่หมอโมกไม่ชอบกระเทียมอ่ะ ขอหอมหัว เอ้ย หัวหอมได้บ่อนาง หืม เฮ้ย ตกลงจะฟังเพลงปะ ฟรีก็ได้นะ เขาเสนอดีมากอะบอกเลย โอ้ย กินข้าวเถอะครับลุง ผมหิวแล้ว ปากร้าย มาเรียกฉันว่าลุงไอเด็กคนนี้ กว่าเมื่อเช้าแสนวุ่นวายจะจบลง ก็เกือบถึงเวลาเข้าสอนแล้ว นายแก๊สเด็กมนุษย์ไร้มนุษยสัมพันธ์แยกตัวไปคณะตัวเอง หลังจากขึ้นมาส่งสินค้าให้กับลูกค้าบนห้องเรียนคณะแพทย์เสร็จ วันนี้เจ้าตัวมีเรียนเช้าเหมือนกัน ก็เลยไม่ได้นั่งสิงห้องเรียนคณะแพทย์เหมือนครั้งที่แล้ว ส่วนผมผู้เป็นอาจารย์สอนแทนก็กำลังสงสัยตัวเองอยู่ว่านี่ฉันทำถูกแล้วเหรอที่ปล่อยให้เด็กมาขายขนมกันถึงห้อง แม่รู้แม่จะด่าไหมวะ นักศึกษาที่ซื้อของจากเอเย่นเยลลี่หมี ถ้าแอบกินในห้องก็อย่าเคี้ยวเสียงดังนะ เดี๋ยวเขารู้เอา กลัวรบกวนเพื่อนเหรอครับอาจารย์ เปล่า กลัวว่าอยากจะกินบ้าง ผมชอบเยลลี่หมีสีแดง โอ้ แล้วเด็กๆพวกนั้นก็ชูเยลลี่หมีขึ้นมาอวดกันยกใหญ่ เด็กพวกนี้ไม่รู้ตัวแล้วว่าเล่นอยู่กับใคร นี่หมอต้นโมกโคลกคลากนะครับ อย่าให้พี่หมอต้องโหด นับ1 ถึง 0ถ้าไม่เอาลงจะยึด เป็นไงโหดไหมล่ะ หายวับครับไม่มีเลยครับอาจารย์ ดีมาก จำไว้ว่าอย่าเคี้ยวเสียงดัง โอ้ย เก่งมากทุกคนปรบมือ ไม่ใช่เด็กอนุบาลนะครับครู แล้วเด็กพวกนี้ก็ปรบมือกันเกลียวกราว สนุกสนานกันอย่างหอมปากหอมคอ น่ารักเหลือเกิน เฮ้ย กัดฟันพูดอยู่แล้วเนี่ย มาครับตั้งสติแล้วเข้าบทเรียนกัน ค่ะครับครับ เสียงตอบรับและเปิดหนังสือเรียนดังขึ้น ก่อนที่ทุกคนจะเงียบ ตั้งใจเรียนตามที่ผมสอน แต่ก็ยังมีบางคนที่นั่งแถวหน้าแอบซุบซิบคุยกันให้ผมได้แอบยิ้มมุมปาก เวลาอาจารย์หมอสอนนี่กร้าวใจมากเลยอะแก อยากกับคนละคนเวลาคุยเล่นเลยอะ เฮ้ยใช่มะใช่มะ เราก็นึกว่าคิดไปเองคนเดียวอะ เฮ้ยอยากมีแฟนชื่อพี่หมอต้นโมกอะเฮ้ยจีบไหมครับน้อง ยืนหน้าเข้าไปร่วมวงสนทนาของสี่สามหน้าห้อง เมื่อเสียงพูดคุยของพวกเธอเริ่มดังรบกวนชาวบ้านชาวช่องรวมถึงแก๊งกินหมีหลังห้องต้องหยุดเคี้ยวหมีแล้วหันมามอง พี่ เอ้ย อาจารย์หมอ ตั้งใจเรียนสิครับเอ้ยรบกวนเพื่อนไม่ดีนะ ขอโทษค่ะ โอ้ย ใจบาง จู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 หันไปยกนิ้วชี้จรดปากพร้อมขยิบตาข้างหนึ่งส่งให้สาวๆเพื่อบอกให้พวกเธออย่าได้คุยกันอีก คนเห็นถึงก็ต้องยกมือปิดปากกระเสียงกรีดกราดในความหล่อพ่ออยู่เมืองนอกของผม เข้าใจแล้วว่าสาวๆคงอยากจะชื่นชมกัน แต่เวลานี้มันคงไม่เหมาะสม เพราะผมก็ไม่อยากให้หนุ่มๆคนอื่นหมั่นไส้เอา พี่ขอโทษนะน้อง ที่ตื่นเช้ามันก็หน้าตาดีแบบนี้อ่ะเอ้ยหล่อจนใจเจ็บโอ้ย พี่หมอครับกลับบ้านเลยไหมครับ มีสอนบ่าย 3อีกรอบอ่ะ เดี๋ยวคงออกไปหาอะไรกินแล้วกลับเข้ามาตอบกลับคีระที่เดินเข้ามาช่วยเก็บอุปกรณ์การสอนเข้าที่ ในตอนนี้นักศึกษาออกจากห้องไปกันหมดแล้วรวมถึงกลุ่มของเพื่อนของคนที่กำลังช่วยผมเก็บของด้วย เหลือแค่เจ้าตัวนี่แหละที่ไม่ได้ออกไปพร้อมกับเพื่อนตัวเอง ผมไปด้วยได้เปล่าอ่ะ ผมมีเรียนบ่าย 2เหมือนกัน ไปดิ แต่วันนี้ไม่เลี้ยงนะ คนโดนผมเย้าเล่นยักคิ้วพร้อมใช้มือตบกระเป๋าเสื้อตัวเอง เอ้ยผมก็มีเงินนะครับลุง เดี๋ยวได้โดนลุงต่อยเลย อุ้ยโหดสุดในจุดซ่อนเร้น มันคือขนรักแร้ เฮ้ย ก็คิดได้นะเนี่ย อดใจไม่ได้จนต้องยกมือไปผลักหัวไอเด็กหน้ากวน เจ้าตัวก็หัวเราะชอบใจก่อนจะหยุดชะงัก แล้วกลายเป็นขมวดคิ้วมุ่น มองมาโทรศัพท์มือถือของตัวเองที่วางอยู่บนโต๊ะ ตอนที่เสียงแจ้งเตือนข้อความแชทดังขึ้น ติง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  แป๊บนะครับพี่หมอ เวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาที คนที่เดินไปนั่งอยู่บนเก้าอี้เรียนมุมห้องก็เดินกลับมาพร้อมใบหน้ายุ่ง คิ้วเข้มของคิระขมวดเข้าหากันจนชิด แววตาเครียดจัดอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็คิดว่าไม่ควรแม้จะสนิทกันในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่น่าจะถึงเรื่องส่วนตัว ไปกันเลยไหมครับ ไปดิ แล้วคิวอ่ะคลายออกมาเถอะ เครียดอะไรจริงจังฮึขอเครียดบ้างเถอะเจ้าตัวทำเสียงฮึในลำคอเบาๆ ก่อนจะพูดออกมาด้วยใบหน้าที่ดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ผมเองก็ไม่ได้ไปอะไรกับน้องมันอีก ปล่อยให้เจ้าตัวได้มีอารมณ์เครียดบ้าง ชีวิตวัยรุ่นมันต้องมีสีสัน คิระ จังหวะที่ผมกับคิระเดินลงมาถึงชั้นล่างของตึก ก็มีนักศึกษาชายตัวเล็กกว่า เราสองคนเดินเข้ามาฟาดมือลงบนแขนของเจ้าของชื่อที่ถูกเรียก โอ้โหยโอ้ยเชนเราเจ็บอย่าตีเราสิ เฮ้ยมีอะไรกันเฮ้ยใจเย็นๆก่อนนักศึกษาเฮ้ยอย่ามายุ่งนะ เจ้าของมือฟาดพูดออกมาทั้งที่ยังไม่มองหน้าผม มือก็ยังไม่หยุดฟาดลงบนแขนคิระแรงๆ แม้ว่าคนโดนตีจะพยายามหลบพร้อมกับร้องขอให้หยุด คนโมโหหน้ายุ่งก็ยังไม่ยอมหยุดสักที เฮ้ยเชนหยุดเฮ้ยเราบอกให้หยุด คิระรวบตัวคนตัวเล็กกว่ามากอดเอาไว้ ก่อนจะหันไปโวยวายใส่เพื่อนสนิทตัวเองที่ยืนอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย ไอ้แก๊ปมึงพามาทำไมวะไอ้ห่าเอ้ย แต่คนโวยวายใส่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะโมโหหรืออะไรเลย เจ้าตัวยังคงนิ่งเหมือนเดิม แม้กระทั่งตอนที่ตอบกลับไปมันน่ะอยากมา ใจร้าย คงมีแต่เด็กตัวเล็กพอๆกันกับคนที่พามานั่นแหละ ที่ตอนนี้ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกันวะ ข้าน้อยอยากรู้บ้างอะ Hey do you remember me ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้อีกคนจ้า ลืมกันหรือเปล่า ใจเย็นก่อนดี เชนคิดมากไปเองอะ คิดมากอะไร <laughs> คิระหนีหน้าเชนทำไมต้องใจร้ายด้วยวะ คนโดนกอดเถียงกลับมาอย่างไม่ลดละเธอยังพยายามสะบัดตัวไปมาเหมือนอยากจะให้คนกอดปล่อยเจ้าตัว แต่ผมก็ไม่อยากจะพูดเลยว่าสะบัดเป็นพิธีชัวร์ลองคิดละปล่อยดิงอนอีกอะ หมอต้นโมกเคยเจอมาแล้ว เอ้ยเราเป่าทำแบบนั้นนะ เราเรียนเพิ่งเสร็จจริงๆถามอาจารย์ดูก็ได้อย่าร้องดิ เชนก็รู้ว่าเราไม่ชอบเห็นเธอร้องไห้เออประโยคประทับใจ มีปาดน้ำตาให้ด้วยอะเขินอะต้องเก็บโมเมนต์ อุ๊ย เผลอไปสบตากับคนที่ยืนอยู่อีกคน คนที่นิ่งมากคนนั้นน่ะแหละเจ้าตัวพอจะได้ยินผมอุทานก็ถามออกมาเสียงเรียบ มีอะไร เฮ้ยเปล่าครับ ใครมันจะไปกล้ามีอะไรกับคุณ ผมกำลังไปเก็บ moment คนง้อกันอยู่ ว่าแต่นี่ใช่แฟนคิราฟไหมนะ ผมว่าใช่แหละดูออก บอกเลยมันตกใจด้วย ชอบ ตัวเล็กตัวน้อย คิดถึงแฟนน้องชายอีกล่ะ โทรไปยุให้เลิกกันดีไหมนะ จะได้มาแย่งเป็นของตัวเอง ไม่ได้อยากได้เป็นแฟนนะ อยากเอามันเลี้ยงเป็นลูก ใจร้าย ขอโทษ ไม่งอแงนะดีกันนะครับ ก็ได้ แต่ห้ามหนีออกมาจากห้องแบบเมื่อเช้าอีกนะ หนีเมียร้ายนะเนี่ย รู้แล้วรู้แล้ว ขอโทษนะครับคนดู
ไอ้คนดื้อ
จะอ้วก แก๊สไอ้แก๊สเกือบแล้ว ผมเกือบพูดคำเดียวกับนายแก๊สแล้วนะเมื่อกี้ โชคดีที่ยังเก็บปากทัน ไม่งั้นโดนมองแรงจากคู่รักนักศึกษาแน่ๆ ถ้าโดนเรียกชื่อเสียงดังขนาดนี้ ผมต้องใจหายใจคว่ำแน่เลย ผมไม่ใช่คนจิตแข็งกระด้างเหมือนนายแก๊สนะที่โดนเรียกเสียงดังกับการโดนมองด้วยหางตาแล้วจะไม่สะทกสะท้านอะไร ไอ้ strong ยิ่งกว่าแมนเธอร์ก็เธอนี่แหละนายแก๊ส ฉันน่ะนับถือ ตกลงจะไปกินข้าวปะ ไม่ไปผมจะได้ไปก่อน เออไปครับไปครับ คนดูไปกินข้าว เออ แล้วคุณไปไหมครับ คุณแก๊ส ไป มันไปแน่นอนอ่ะพี่ ที่พาเชนมานี่ก็คงได้ค่าตอบแทนแน่ๆ ว่ามาเชนจะให้อะไรมันน่ะ ให้พี่หมอเลี้ยงข้าว ฮะ กูเอ้ย พี่เหรอครับ ว่าไงครับพี่หมอ โอ้ย ใจยวบเด็กมันทำตาอ้อนใส่ ว่าไง ว่าไงฮะ เฮ้ย เลี้ยงก็เลี้ยงครับ สวยแล้วกู นี่เงินเดือนเดือนเนี้ยจะพอใช้ถึงสิ้นปีไหมวะเนี่ย ต้องหยิบเอาของเดือนหน้ามาใช้แน่เลยฉัน ว่าแต่ทำไมนายแก๊สแซดฟิลลิ่งถึงได้งกเก่งถึงขนาดนี้วะเนี่ย เชื่อดิ มันต้องมีปม นี่คนเหลือเงื่อนปมเยอะเหลือเกิน สำหรับตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio